สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Crazy Dial Channel นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นเทปพิเศษครับนิว
ฮะ
เนื่องจากว่าทีม Crazy Dial นะครับ เคยได้รับเชิญไปงานเปิดตัวนาฬิกา
อือฮึ
Breitling 2 Collection
ครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวาระพิเศษ
อ่าฮะ
ครบรอบ 140 ปี Breitling
ใช่แล้วครับ เพราะว่า Breitling เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1884 พี่ต้น
ครับ
ณ วันนี้ 2024 นี้ครบรอบ 140 ปีพอดี
ใช่
ครับ
ก็วันนี้ครับมี Exhibition พิเศษ
อือฮึ
ที่ทาง Pendulum กับทาง Breitling จัดร่วมกัน
ครับ
นะครับ อยู่ข้างหลังเรานี่เอง
อ่า
ก็วันนี้ครับเรามา visit shop ของ Pendulum เดี๋ยวเราพาแฟนๆรายการตามพวกเราเข้าไปดูนาฬิกาพิเศษข้างในกันเลย
ครับ ครับไปเลย
ครับ นี่เราก็อยู่ที่ Exhibition ของ Breitling แล้วนะครับนิว
ครับพี่ต้น
ก็อยากให้นิวครับเล่าประวัติคร่าวๆของ Breitling ให้แฟนๆรายการได้รับรู้ก่อนที่เราจะไปดูนาฬิกาที่น่าสนใจ
ได้เลยครับพี่ต้น ต้องบอกว่า Breitling เนี่ยเป็นแบรนด์ที่พัฒนาโดยคน3 generation ของตระกูล
ครับ
Breitling เราเดี๋ยววันนี้นิวจะแบ่งเป็น part
ใช่
part แรกก่อนเลย คนให้กำเนิดคือลีออง Breitling ในปี 1884 ครับ
อือฮึ
เขาเป็นแบรนด์นาฬิกาที่เกิดในเมืองเล็กๆ ชื่อว่า ชองดิมิเย่ครับใช่อยู่ในแคว้นแคว้นหนึ่งในสวิตนี่แหละ
ชื่อแบบ เพราะมากชื่อเพราะมาก
แต่ว่าเป็นเมืองเล็กๆ หลังจากที่แบรนด์ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับพี่ต้น แล้วก็ในปี 1892 พี่ต้นเขาได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จแหละ
อ่า
แล้วก็ได้ย้ายฐานการผลิตมาอยู่ในเมืองที่เรียกได้ว่าเมืองหลวงของโลกนาฬิกาเมืองนึงก็คือลาโชเดอฟรองก์
อ่า โอ้โห
ครับหลังจากที่ย้ายมาแล้วได้แจ้งเกิดผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ของยุคนั้นในปี
ครับ อืม
1893 พี่ต้นเขาผลิตอะไรออกมารู้ไหม
ครับ
เขาผลิตเครื่องจักรกลของนาฬิกาที่มี power reserve 8 วัน ลองนึกดูในยุคที่100
<laughs>
กว่าปีที่แล้วนะพี่ต้น
ใช่ๆ
8 วันนี่คือ
แสดงว่าจริงๆการทำ Power Reserve ยาวๆเนี่ยเขาทำกันได้นานมาแล้ว
ใช่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกแบรนด์ ตอนนั้นที่
อ่า
Breitling ทำออกมาได้และจดสิทธิบัตรเนี่ยเรื่องนี้คือดังมาก ในปี 1915 เป็นยุคในการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
generation จากลีออง Breitling มาสู่กัสตอง Breitling
เป็นลูกชาย
กัสตอง Breitling เนี่ยเป็นลูกชายของลีออง Breitling
ครับ
นวัตกรรมในตอนนั้นที่สืบมาถึงตอนนี้ พี่ต้นฟังแล้วอาจจะอ๋อมันเกิดจากตรงนี้นี่เอง
อ่าฮะ
กัสตอง Breitling นะครับเขาได้พัฒนาสิ่งที่เรียกว่า pusher ของนาฬิกาโครโนกราฟ ก็คือการเริ่มจับเวลา
อ๋อ
หยุดจับเวลา
หยุด แล้วก็ reset
แล้วก็ reset เวลาอยู่ในปุ่มเดียวกันในยุคแรกอยู่ในปุ่มเดียวตรงที่
ครับ
2 นาฬิกายังไม่
โคตรเท่เลย
มีปุ่ม 4 นาฬิกาเหมือนในปัจจุบันนะ
เท่มาก ครับ
แต่เดี๋ยวมี
อืม
ยุคที่มี pusher 2 นาฬิกาในการจับเวลาเนี่ยอยู่ในยุคของกัสตอง และยุคนี้เป็นยุคที่กัสตองอ่ะได้รับการยอมรับใน เรื่องการจดสิทธิบัตรเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางด้านอุตสาหกรรมการบินนาฬิกานักบิน
อา ครับ
ทั้งหมดที่เป็นที่เราพูดถึง Breitling ว่าเป็นเรื่องของอุปกรณ์นาฬิกาเกี่ยวกับนักบินเนี่ยเกิดในยุคของกัสตองนี่เองพี่ต้นครับ
เท่มากเลยครับ
ครับในปี 1927 ครับพี่ต้น
ครับ
ทาง Breitling เนี่ยได้เปลี่ยนผ่านไปสู่ generation ที่ 3 เพราะว่ากัสตอง Breitling เขาได้เสียชีวิตหลังจากพัฒนาและจดสิทธิบัตรมาอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
gen ที่ 3 ก็เลยไปสู่ยุคของวิลลี่ Breitling แต่ว่าณเวลานั้นวิลลี่ Breitling เนี่ยอายุแค่ 14 ปีครับพี่ต้นก็เลยยังบริหารไม่ได้
ครับ
ก็ส่งต่อให้คนนอกบริหารถึง 5 ปี
ครับ
ครับในช่วง 5 ปีผ่านไปก็จะเป็นปี 1932 วิลลี่ Breitling ได้กลับเข้ามาบริหารเป็นปีที่เขาได้ผลักดัน
ครับ
Breitling ให้เข้าสู่อุตสาหกรรมการบินและนักบินอย่างแท้จริง ที่ผ่านมาคือเป็นจดสิทธิบัตรนู่นนี่ใช่ไหม
อือฮึ
แต่พอวัยรุ่นได้หัวใหม่ได้เข้ามาบริหาร
อา เริ่มโฟกัสอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ครับผลักดันเข้าไปในอุตสาหกรรมการบินอย่างแท้จริง
ครับ
และคิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมา จดสิทธิบัตร pusher แบบตำแหน่งที่ 2 นาฬิกาและ 4 นาฬิกาแบบปัจจุบัน
แปลว่าใช้กันตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ครับ
จนมาถึงตอนนี้
ทุกอย่างที่เราใช้มา pusher 2 ปุ่มเนี่ยมาจาก Breitling
อา
ในยุคของวิลลี่ Breitling นี้เองครับ
เท่มากเลยครับ
จน Breitling พี่ต้นได้เป็นผู้ผลิตอย่างเป็นทางการของนาฬิกานักบินและอุตสาหกรรมการบินของกองทัพสหรัฐอเมริกา
อื้อฮือดังข้ามทวีปไปเลยนะ
ใช่ ไม่ได้เฉพาะอเมริกานะครับ
<coughs>
และในยุโรปด้วย อย่างเช่นอังกฤษฝรั่งเศส
อ๋อ
อิตาลี Breitling ทั้งหมดครับ
ครับ โอ้โฮ
และเนื่องจากอุตสาหกรรมการบินเฟื่องฟูพี่ต้นครับ ในปี 2003 Breitling มีทีมบินของตัวเองชื่อว่า
ครับ
Breitling Jet Team
โคตรเท่ <chuckles>
และถ้าพี่ต้นเป็น VVIP ของ Breitling ในตอนนั้น สามารถขึ้นไปบินกับทีม Breitling Jet Team ได้ด้วย
โอ้โฮ
แต่ว่าตอนนี้ยกเลิกไปแล้วนะ
อ้าว <chuckles>
แต่ว่ามันบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของ Breitling ในตอนนั้นเป็นอย่างดี
ก็คืออยากทำนาฬิกานักบิน
ใช่
ก็เลยสร้างทีมเจ็ตของตัวเองขึ้นมาบินโอ้โฮเท่ไม่ไหวเท่ไม่ไหว <chuckles>
ตอบโจทย์ตอบโจทย์เท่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 มากเท่มากครับ
ครับ
และในปีนี้พี่ต้นปี 2024 วันนี้ครบรอบ 140 ปี
ครับ
และเราได้มาทำเทปกัน ที่ปูมาทั้งหมดจะส่งต่อไปที่นาฬิกาที่เราจะทำเทปในวันนี้พี่ต้นซึ่งอยู่ด้านหลังเราแล้ว
โอ้โฮ พีกมากพีกมาก
พีคมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ครับ
ครับพี่ต้นมาแล้ว นี่เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่เป็น iconic ของนาฬิกากลุ่มนักบินของ
ครับ
Breitling ถ้าใครเห็นหน้าปัดเรือนนี้แล้วจะรู้เลยว่ารุ่นอะไร
อือฮึ
ก็คือนี่ Breitling Navitimer ครับพี่ต้น
ดูบ้าง
ใครเห็นก็จะรู้ว่าเป็น Navitimer จากผมขออธิบายจุดเริ่มต้นนะ Navitimer ครับพี่ต้นเขาจะรวมเอานาฬิกาที่เป็น
อะฮะ อา ครับ
chronograph มารวมกับ slide rule
อือฮึ
slide rule คืออะไร ถ้าเราดูหนังเกี่ยวกับการบิน เราอาจจะเคยเห็นวางแผนที่ปุ๊บ แล้วเขาก็จะวางคล้ายๆ ไม้บรรทัด แล้วก็มีตัวเลขเยอะๆ
อะฮะ
แล้วก็มีไม้บรรทัดมาวางขวางอีกทีนึงเพื่อวัด
ช่วยวัดในการบินเงี้ยเหรอ
ใช่ทั้งเพดานบินเชื้อเพลิง
อา
ความเร็วก็คือ slide rule อันนั้น
อาๆๆๆๆอา
มาจำลองอยู่บนนาฬิกานี้ครับพี่ต้นเป็นไง
เท่สุดๆเท่สุด
นาฬิกาแห่งการบินของจริงไหม Breitling
ๆอาๆ
นั่นแหละครับ แล้ววันนี้ Breitling ออกมาเป็น Navitimer Automatic 41 มิลแต่วันนี้ไม่ได้ใช้ chronograph พี่ต้นครับ ตัวนี้เป็น GMT
ตัวนี้เป็น สามเข็มธรรมดา
ทำออกมาหลายแบบ
อืม
ซึ่งหลังๆอ่ะเราจะเห็นเอาหลายๆแบรนด์เอานาฬิกาที่มีเอกลักษณ์มาใส่ฟังก์ชันต่างๆ อย่างเช่นนาฬิกาเอามาใส่ฟังก์ชัน
ใช่ใช่
GMT นาฬิกามาใส่ฟังก์ชันนู้นฟังก์ชันนี้เราจะเห็นการแบบคล้ายๆการ
อ่า
collab เข้ามาอยู่ในนาฬิกาหนึ่งเรือนที่ดังๆจะมีฟังก์ชันเยอะขึ้น
เยี่ยมเลย แล้วทำไมวันนี้ต้องใส่ถุงมือด้วยล่ะครับ
อันนี้จะได้ดูโปรครับ นี่อันนี้ผมขอให้เขาขอใส่ถุงมือหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> SA New เหรอฮะวันนี้
<laughs> ใช่ครับ จะได้ดูโปร
ก็นาฬิกาตัวนี้นะครับ Navitimer ของ Breitling
ครับ
ตัวนี้จะมีอยู่ประมาณ4สี 10 รุ่นย่อย
โอ้
เป็นไง
เอาถุงมือไปใส่ไหมครับ
ไม่ต้องครับใส่แว่นแล้วก็กลายเป็น SA ได้เหมือนกัน
อ๋อใส่แว่นแล้วเราก็โปรเหมือนกันนะโอเคโอเคได้
<laughs> ใช่ครับ ก็สีที่วันนี้เขาเลือกมาให้เราเป็นสีที่นิยมก็จะมีตัวน้ำเงินนะครับ
ครับ อันนี้ถูกใจคุณเลยเนี่ย
เอาแน่นอน ตัวนี้ถูกใจกว่า Ice Blue
โอ้ สียอดนิยม
แล้วก็มีสีเขียวครับที่เป็นพิมพ์นิยม
ครับ
สำหรับตัว3เข็มนะครับ
ฮะ
แล้วก็จะมีสีดำนี่ที่เป็น GMT อยู่ในมือนิว
นี่สีดำนี่ครับ
ตัวนาฬิกา Breitling เนี่ยจะมีเอกลักษณ์ที่หน้าปัดแล้วก็ที่สายครับนิวสายของ
ครับ ครับ
Breitling เนี่ยก็เป็นสายที่เป็นเอกลักษณ์เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็น Breitling
ครับ ใช่สายนี้เห็นปุ๊บรู้เลยว่าเป็น Breitling
ครับแล้วก็สายของรุ่นนี้มา2แบบคือสาย steel
ครับ
กับสายหนัง
มี steel กับหนังให้เลือก
ใช่แล้วครับ
ครับ
สิ่งที่พี่ยังชื่นชอบอยู่ก็คืออย่างที่บอกครับตัว Breitling เนี่ยนอกจากสเปคเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีแต่มาดูจะสมมติเราเห็นแว็บแรกของนาฬิกาก่อน
ครับ ครับพี่ต้น
หน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์นะครับขอบหยักสวยงามไซส์มหานิยม
อ่าฮะ 41 มิลครับ
41 มิลนะครับก็สายที่เป็นเอกลักษณ์แล้วยังมาพร้อมกับ Butterfly Buckle ที่ใช้ง่าย
buckle ถือว่าเป็น buckle ที่ใส่ง่ายสุดแล้วนะ butterfly เนี่ย
และยังมีความพิเศษที่สายครับที่ปรับจูนง่าย
ครับ
น
อ๋อี่ โหแล้วสายเขาต่อกันละเอียดมากเลยนะ
ใช่สายพอสายอ่ะพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะกระชับข้อมือนิวครับ
ครับแล้วด้วยความละเอียดของสายอ่ะผมว่าใส่แล้วแบบมันจะเข้าข้อซึ่ง
ใช่
Breitling เขาออกแบบตรงนี้มาได้ดีเลยแหละใครเป็นแฟน Breitling ก็จะรู้เลยสายแบบนี้
ถูกต้องเลย คือเห็นแล้วสวยปิ๊งเลยครับแล้วก็ตัวสายหนังนะครับก็มาพร้อมกับตัวที่เป็น
ครับ ครับ
floating cap ที่ใช้ง่าย เมื่อกี้ลองเล่นละ
สายหนังก็ต้อง floating cap นี่แหละยอดนิยมแล้วก็ใส่ง่ายด้วยใช่ครับ
ง่ายเลยใส่ง่ายเลยใช้ง่ายมาก
นี่กรึบ กรึบเดียวอยู่ เดี๋ยวพี่ต้นช่วยฉายเรื่องสเปคของ Navitimer นี้หน่อยครับ
ได้เลยตัวนี้นะครับเป็นNew Model 2024 นะครับใช้
ครับ
Caliber 17 นะครับสำรองพลังงาน
ครับ
48 ชั่วโมง
48 ชั่วโมง
Index เป็น Super Luminova
ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยกันน้ำได้ 30 เมตร
30 เมตร3 บาร์นั่นแหละ
แล้วก็ผ่านมาตรฐาน
ครับ
COSC มาตรฐานของสวิต
ครับ ก็คือมาตรฐานสูงของสวิต
แล้วก็ตัวนี้มีประกันให้ 2 ปี
ประกันอีก2 ปีนะครับ
นะครับส่วนตัว GMT ตัวนี้นะครับ
ครับ
จะเป็นเครื่อง Caliber 32
จะคนละเครื่องกัน
ใช่แล้วก็ตัวนี้จะสำรองพลังงานเหลือแค่ 42 ชั่วโมง
เพราะด้วยความที่เป็น GMT อ่ะจะมีฟังก์ชันเข็มเพิ่มเข้ามาอาจจะทำให้
ถูกต้องเลย
power reserve อะลดลง
ตัวอื่นๆก็เหมือนกันก็คือมีใช้พรายน้ำ Super Luminova มีประกันให้ 2 ปีเหมือนกันเลยนะครับ
คล้ายๆกันหมด ครับ ก็คือนวัตกรรมล่าสุดนั่นแหละ
คราวนี้ขอพูดเรื่องที่ชอบละ
ครับ เฮ้ย
นี่จุดเด่นของนาฬิกานะครับเรากลับมาดูตัวที่เป็น3เข็มก่อนนะครับอย่างที่นิวบอกตัวนี้ตัวขอบของมันเป็น
ครับ
iconic ของ Breitling เลยก็คือใช้
ครับ
slide rule
ใช้ slide rule
แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยรุ่นนี้
ครับ
Breitling ให้สีเป็นสีมหานิยมมา
ครับ
นะครับก็คือสีเขียว
สีอะไรบ้างครับ สีเขียว
สี ice blue
อันนี้มหานิยมของจริงเลยหลากหลายสี
นะครับ สายเนี่ยมา2แบบ
ครับ
ก็คือสายเหล็ก
ครับ
กับสายหนัง
ครับ
นะครับแล้วก็ตัววัสดุยังมี Red Gold
เดี๋ยวนะครับขอขยายเรื่องสายหนังนิดนึงสายหนังทำจากหนังอะไรครับ
Alligator เป็นไง
สำเนียงดีเยี่ยมฝรั่งยังฟังไม่รู้เรื่อง
เป็นไง <laughs> ก็สายจระเข้แท้ครับ
ครับก็คือสาย alligator สีดำอันนี้ที่โชว์จะมีแต่สีดำเพราะว่าสีน้ำเงินนี่จะอยู่ในตู้เขาไม่ให้พี่ต้นจับแล้วส่วน
ใช่แต่จริงๆมี สายหนังมี2สีครับคือสีน้ำเงินกับสีดำ
ครับ สีดำครับ
แล้วก็ยังมีวัสดุอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น Red Gold
เป็น red gold
เพราะว่าตอนนี้เราจะไม่เห็นตัว Red Gold เพราะว่าผมได้จ่ายเงินแล้วก็ส่งไปที่บ้านแล้ว
โอ้โหอันนี้คุณต้น
เป็นไง
VVIP เหรอครับ
เป็นไงแม้จริงๆคือมันเป็นค่อนข้างเป็น rare item เราจะไม่ค่อยเห็น
อืม
ต้องเหมือนต้องแบบสั่งจองตัวที่เป็น Red Gold ครับ
ที่พี่ได้เพราะว่าพี่ได้ต่อเนื่องมาจากบัตรอาบน้ำ
ไม่ใช่ฮะ
ที่อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เพราะพี่โม <laughs> พี่โมเอานะฮะ
สรุปเราไม่ได้นะครับมันเป็นตัวที่แบบไม่มีของอาจจะแบบขายดีมากๆครับ
ใช่ หายากหายากครับแล้วก็ไม่มีให้ดูด้วย
ครับ
ก็มาดูจุดเด่นของเรือนนี้ต่อนะครับหน้าปัดเนี่ยใช้เป็นหน้าปัดสีสะท้อนแสง
อา
สวยงาม
ครับ
นะครับไซส์ขนาดเป็น 41 มิลมหานิยมซึ่ง
41 มหานิยมเลยครับ
เข้าข้อมากๆกับผมดูเลย
ครับ คือ41มิลน่ะณตอนนี้เป็นไซส์ที่หลายๆแบรนด์น่ะปรับขึ้นมา
ปรับใช้
แต่ว่าเขาจะให้มันเข้าข้อด้วยการปรับองศาลักให้เข้ากับข้อมือซึ่ง
ถูกต้องอันนี้เป็นจุดเด่นเลย
Breitling อ่ะทำได้ดีมากตรงองศาลักตรงเนี้ยทำให้ข้อไม่กาง
นิวลองใส่ นิวลองใส่เพราะว่าผมเป็นคนข้อเล็ก
ลองเลยผมลองเลย
แล้วก็นิวเป็นคนข้อใหญ่ใส่แล้วก็ขึ้นข้อเหมือนกันทั้งคู่
อ่ะเดี๋ยวผมจับตรงนี้ไว้นี่ มันจะไม่เกินข้อมือของเราขนาดเราเป็นข้อมือคนเอเชียนะพี่ต้น
ใช่สวยมากใส่สวยมาก
ใช่ยังพอดีเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ของ Breitling นะครับคือสายเหล็กนี่แหละครับมันจะเป็นสายขัดด้านสลับเงา
ครับ อา อา
แล้วก็ตัวสายมันจะเป็นลายเหมือนลายสาน
คือลายสายเหล็กของ Breitling อ่ะใครเห็นก็จะรู้เลยเพราะว่ามันเป็นสายที่แบบเป็นข้อเล็กแล้วก็สลับแบบเฉียง
ใช่
ซึ่งแบรนด์อื่นไม่ได้มีใครทำนะ
แล้วก็ตัวขนาดของข้อเนี่ยครับด้านข้างอ่ะที่ทำให้เราใส่ง่ายเพราะว่ามันเป็นข้อไซส์กลาง
ครับ ฮะ
บางแบรนด์เขาใช้ข้อเหล็กที่มันใหญ่กว่านี้
ใช่
มันก็จะยากขึ้นนิดนึง
การงอของข้อมันก็จะอาจจะไม่เข้าข้อบ้างในบางคน
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ตัว Buckle เนี่ยเป็น butterfly ครับ
Buckle อันเนี้ยเด่นมากตอนพับอ่ะก็คือ
butterfly
butterfly แล้วก็มีโลโก้ตัว
มีโลโก้
B แต่ถ้าเปิดมาเป็นตัวอักษรคำว่า
เปิดออกมานี่
Breitling
เท่มาก
อันนี้หรูเลย
เท่มากครับ
ดีเลย
จริงๆ อันนี้เป็นจุดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ
ใช่ คือมันมีอะไรให้เราดูตอนที่เราแบบถอดใส่อะมันก็รู้สึกดี
ใช่
ผมเห็นนะ
ซึ่ง
ในสายหนังก็เป็น
ใช่
ข้างหลังอ่ะเป็นสีเหลือง ความรู้สึกเปลี่ยนไปเลยนะ จากตอนแรกเราใส่สีดำอยู่ใช่
ดูสปอร์ตขึ้นไง
แต่ตอนเราถอดมามันเห็นสีเหลืองด้านในอ่ะความรู้สึกเรา happy ขึ้นนะ
ตัวสายหนังจะมากับ folding cap ที่ใช้ง่าย
ใช่กางออกมาแล้วจะกว้างเลยครับ
กลับมาดูที่ราคานะครับ
อ่ะครับ
ตัวที่เป็นสายหนังเนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณ 196,000
ไม่ถึง 200,000
ไม่ถึง 200,000
ถือว่าราคาดีกับฟังก์ชัน
ตัวสายเห
นะ
ล็กนะครับ เริ่มที่ 208,000
208,000 สายเหล็ก
ก็ราคาดี
แพงกว่านิดเดียวเองนี่
แพงกว่านิดเดียวแต่ GMT เซอร์ไพรส์กว่า
สายเหล็กก็คุ้ม ยังไงครับ
อยู่ที่ 224,000 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
ถ้าด้วยฟังก์ชันน่ะ ได้ทั้ง
ใช่
GMT ทั้งวันที่ slide rule
ใช่ นี่ไง ลองดูที่หน้าปัดครับ อยากให้กล้องซูมเข้ามาจะเห็นตัว
รวมกันแล้วแต่แพงกว่าจิ๊ดเดียวเอง
นิดเดียว ตัวนี้แบบว่าราคาดีมากเลย
ตัวนี้คุ้มเลย
เพราะว่ามีเข็ม GMT ให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวชั่วโมง GMT อยู่ข้างในหน้าปัด แล้วก็มีวันที่ให้ที่
ครับ
6 นาฬิกา
ครับ
เป็นไง
ตัวนี้คุ้มสุด
เป็นไง
ฟันธงตัวนี้คุ้มสุด
ถ้าหน้าปัดดำก็สวยนะ จริงๆเขาทำหน้าปัดดำสวยแหละตัวนี้
แล้วแต่ชอบเรื่องหน้าปัดนี้แล้วแต่ชอบผมว่ามันดีตรงที่เขาทำหลายสีออกมาให้เลือก
ใช่ นี่แหละ ใช่ เท่มาก
ผมชอบสี ice blue มาก
ยังมีตัวรุ่นที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนิว
ครับ
เดี๋ยวเรา move ไปตัวนั้นกันเลย
ได้เลยพี่ต้น
ก็เราย้ายโซนมานะครับ ตรงนี้จากเมื่อกี้ตรง
ครับ
Exhibition
ครับ
นะครับ ก็ย้ายมาตรงเคาน์เตอร์ของ Breitling ที่อยู่ในร้าน Pendulum
และวันนี้เป็นรุ่นที่ 2 ที่ผมจะมาโชว์ให้พี่ต้นดู ต้องบอกว่า Chronomat เป็นนาฬิกาที่แปลก เป็นนาฬิกาที่มีอยู่ใน 2 part พี่ต้น
อืม
มันเริ่มจาก Original Chronomat ในปี 1941
อ่าฮะ
ต้องก่อนที่จะไล่เรื่อง Original Chronomat เนี่ยพี่ต้นจะต้องบอกว่า Breitling อ่ะเขาก่อตั้งแผนกหนึ่งขึ้นมาแยกเดี่ยวๆเลย
อ่า อ่า
ก็คือแผนก Fluid Aviation
หืม
Department อ่ะงงไหม
งง
อ่ะต้องอธิบายคำว่า Huit ก่อน Huit อ่ะแปลว่า 8 ใช่ก็คือเลข
อือฮึ แปลว่า8
8 เนี่ย
อ่าฮะ
ย้อนกลับไปตอนที่Breitling เขาได้ผลิตจักรกลที่มี power reserve 8 วัน
อ่า
พี่ต้นจำได้ไหมตอนในช่วงประวัติตอนแรกใช่ครับแผนกเนี่ยครับพี่ต้นเขาเป็นแผนกที่คิดค้นนาฬิกาไว้สำหรับ
จำได้ ช่วงแรก
cockpit ในห้องนักบินโดยเฉพาะ
เอา
ยิ่งธุรกิจการบินเฟื่องฟูบินได้ยาวขึ้นการที่มีนาฬิกาที่มี
อ๋อ
power reserve ยาวนานถึง 8 วันนะพี่ต้นมันก็
มันจะช่วย
ใช่มันก็ช่วยโดยตรง
อืม
อันนี้เป็นต้นกำเนิดของตัว Chronomat ตัวที่เป็น
อืม
Original นะครับ
ครับ
Chronomat Original ตัวแรกเขาสร้างขึ้นมาโดยที่เอา chronograph
อืม
มา รวมกับ slide rule เขาเอามารวมกันเพื่อ
ดู complicate มากเลยนะ
ใช่เพื่อวัดภาวะฉุกเฉินอย่างเช่นเพดานบินเชื้อเพลิงอะไรที่เราพูดตอนแรก
กำลังจะบอกว่ากรณีที่บินอยู่แล้วอุปกรณ์บนเครื่องบินใช้ไม่ได้
ใช่
ใช้นาฬิกาแทนได้
ใช่ครับจะสามารถใช้ได้ในยามฉุกเฉิน
สุด <chuckles> สุด อา
เนี่ยคือตอบโจทย์อันนี้คือ Original Chronomat ในปี
อา
1941 แล้วตัว Chronomat ที่เป็น Original เนี่ยครับพี่ต้นเอาฟังก์ชันทั้งหมดมาต่อมาก็พัฒนากลายเป็นตัวยุคทองที่เราทำไปเมื่อกี้
ครับ
Navitimer
อ๋อ
นี่แหละครับ ในตัว modern ของ Chronomat เนี่ยครับพี่ต้นเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก
อือฮึ
Frecce Tricolori ก็คือชื่อนี้เป็นชื่อของฝูงบิ
อืม อื
นของอิตาลีนะครับเขาเคยออกรุ่น
ม
Frecce Tricolori เนี่ยมาตอนปี 1983 แล้ว และได้แรงบันดาลใจมา และออกเป็นตัว Modern Chronomat ในปี 1984 แล้วที่บอกว่ามี 2 part ตั้งแต่ตอนปี 1941 แล้วมามี
อืม อืม
part ที่ 2 ตอนปี 1984 เลย สาเหตุที่มันหายไปพี่ต้น
อือฮึ
เรารู้จักกันดี เขาเรียกว่า Quartz Crisis ในปี 1970 มันทำให้กลายเป็น
อ๋อ เข้าใจ
2 part อย่างที่บอกใช่ครับ
อาๆๆครับ
และที่สำคัญพี่ต้น Modern Chronomat ออกมาในปี 1984 ซึ่งถ้านับจากตอนก่อตั้งของ
อะฮะ
Breitling 1884 จะออกมาในตอนที่ Breitling ครบรอบ100 ปีพอดีครับ
อ๋อ
ประวัติจบไปแล้วครับพี่ต้น ขอให้พี่ต้นฉายเรื่องสเปคหน่อยครับ
ได้เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็น Chronomat B01 New Model 2024
ครับ
นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ New เป็นขนาด 44 มิล
ครับ
ที่เรียกว่า Super Chronomat
อ๋อ มีคำว่าซูเปอร์เข้ามา
มีคำว่า Super เข้ามา
ครับ
ก็คือไซส์ 42 กับ 44
ก็คือ 42 เนี่ย มีทั้งสายเหล็ก
สายยาง
สายยาง
No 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 สายยางสายไทเทเนียม
โอ้โฮ
เป็นไง
สุดยอด
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตเล่าพวกสเปคที่เหมือนกันของทั้ง 2รุ่นแล้วเดี๋ยวจะมาดูจุดเด่นของแต่ละไซส์ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ตัวนี้นะครับทั้ง2รุ่นเนี้ย
ครับ
นะครับทั้งขนาด2ขนาดเนี้ยใช้ caliber เดียวกัน
ครับ
ก็คือ caliber B01
BO1
หรือภาษาไทยคือ Breitling 01
อืม แต่ว่าได้ยิน
นะครับ <chuckles>
SA เขาพูดว่า Zero One นะเรียกอะไรก็ได้
เรียกอะไรก็ได้นะครับตัวนี้เนี่ยมี
ครับ
power reserve อยู่ที่70ชั่วโมง
อืม
นะครับตัวนี้จะกันน้ำที่200เมตรครับ
หรือ 20 บาร์นั่นเอง
20 บาร์กระจก sapphire 2ด้าน
ครับ
นะครับหลังเปลือย
หลังเปลือยด้วย นี่ หลังเปลือย เดี๋ยวให้กล้อง insert ดีกว่า
ตัวเรือนเป็น Full Titanium ทั้งคู่
อือฮึ
Index เป็น Super Luminova
ครับ
นะครับตัวนี้เช่นเดียวกับตัวแรก
ครับ
Navitimer ก็คือผ่านมาตรฐาน COSC เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูความต่างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตพูดตัว 42 มิลก่อน
ครับ
นะครับตัว 42 มิลเนี่ยจะมีจุดเด่นที่ตัวหน้าปัด
ครับ
หน้าปัดเนี่ยจริงๆตามสเปคเป็นสีดำซึ่งมันก็เป็นสีดำนั่นแหละครับ
อือฮึ ครับ
แต่ว่าพอเราโดนแสงเนี่ยมันจะเป็นเทาเหลือบดำ
เนี่ยผมดูตาจริงอะเหมือนเป็นสีเทานะ
ใช่
และใน วง chronograph แบบเหมือนเป็นสีดำแต่จริงๆแล้วอะถ้าดูในมุมบางมุมอะดำทั้งคู่แต่ว่าจะเหลื่อมกันหน่อยครับ
ใช่ ใช่ใช่ ซึ่งพอเขาใช้ตัว sub-dial เป็นสีดำเข้มครับมันทำให้มันเด่นแล้วก็ลงตัว
ครับ ครับ
นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 42 มิลจะเป็น Full Titanium ตัวขอบก็เป็นไทเทเนียมขัดเงา
อื้อฮือ
แล้วก็มีจุดเด่นตรงที่ 65 30 45 ที่เป็นไทเทเนียมขัดลายซาติน
อืมไทเทเนียมเต็ม
ใช่ครับ แล้วก็ดูง่าย
ๆครับ
ของ 44 มิลเนี่ย ตัวขอบจะเป็นเซรามิก
อืมครับ
เป็นไง อันนี้คือความเท่ของมัน
ครับ
แล้วยังมีตัว pusher ครับ ของตัว 42 มิลเนี่ย เป็นไทเทเนียม
อืม
ไทเทเนียมแบบกดได้เลยนะ กดได้เลย กึบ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 ตัว 44 มิลเนี่ย ตัว pusher เนี่ย ดูนะครับ
ครับ
จะเป็นไทเทเนียมรมดำที่ปลาย
อืมมีรมดำให้ด้วย
แล้วก็ตัวจะกดเนี่ยต้องคลายเกลียวก่อนแล้วถึงจะกดได้
ครับ ครับ
อันนี้คือความต่างของตัว 42 กับ
ครับ
44 นะครับ ก็จะเห็นได้เลยนอกจากขนาดแล้ว แต่ว่าทั้งคู่นะครับ ใส่แม้กระทั่งผมที่เป็นคนข้อเล็ก
ครับ
ก็ขึ้นข้ออยู่ดี
ใช่เมื่อกี้ผมก็ลองใส่มันพอดีข้อมากนะครับ
นะครับ สายยางเหมือนกันนะครับ เท่ากันเป็น floating cap นะครับ ใช้ง่ายครับ
นี่
ง่ายมาก แต่ความพิเศษอยู่ที่ตัว
ครับ
full titanium
เมื่อกี้ผมลองแล้วเบา
เป็นไง
เบาหวิว
น้ำหนักเบามากหลังเปลือย
ของจริงนี่คือใส่ง่ายเพราะว่าข้อเป็นข้อเล็กๆแล้วก็เบาด้วย
นะครับ ใช่ เห็นข้อแบบนี้นะครับ มันตัดได้ทุกข้อ
อืมก็คือถ้าซูมเนี่ยซูมตรงจุดตอกสายเนี่ยครับจะตอกได้ตั้งแต่ข้อแรกเลยครับ
มันตัดได้ทุกข้อ เป็นสายตอกที่ตัดได้ทุกข้อ
ใช่ปกติอะนาฬิกาตรงช่วงข้อแรกๆอะจะตอกออกไม่ได้
จะตัดไม่ได้ ใช่ นี่คือตัดได้ทุกข้อเลย
ครับ
แล้วก็เป็น butterfly ใช้ง่ายเบามากๆอ๋อนี่งับไม่ได้แล้วเพราะว่าสายไปพันละติดป้ายไปพันละ
เบามาก ติดป้ายติดป้าย
ใช้ง่ายมาก
แล้วด้วยความที่ข้ออะสั้นทำให้แบบมันเรียงเข้าข้อเราในทุกข้อใช่
เรียงเข้าข้อครับเนี่ยดูนี่ 44 นะ ผมใส่ก็ยังไม่ดูไม่ล้นเยอะเลย
ใช่ๆ
น่าเสียดายที่มันไม่มีตัว Full Titanium 42 ให้เราลอง
ครับ
แต่นี้ก็ถือว่าเจ๋งมาก ๆ แล้วครับ ตัวนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเป็น caliber ที่เป็น in-house ของทาง Breitling เองเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีประกันให้
ครับ
5 ปี
5 ปีจะต่างกันตรงที่ถ้าไม่ใช่เครื่อง
นะครับ
in-house เนี่ย Breitling จะให้รับประกัน2ปีแต่ถ้าเครื่อง
ใช่ครับ
in-house ของ Breitling เองอะ Breitling จะรับประกัน5ปีเต็มๆครับ
มาดูราคาบ้างนะครับตัวสายยางเนี่ยของตัว 40 40 40 42 จะอยู่ที่
42
384,200 นะครับอ๋อ
อืมครับ
นี่ขอโทษครับตัว 44
42ราคาเท่าไรครับ
42 348 200 สลับเลข
348 200แล้วตัว 44
อันนี้ 3 384
384กับ348โอ
348 โอ้ย
้จำง่ายจำง่าย
จำง่ายนะครับ ส่วนตัว Full Titanium เนี่ย ราคาจะขยับขึ้นไปนิดนึงอยู่ที่ 171,000 บาท
แต่แลกมากับได้สายไทเทเนียมเป็น Full Titanium
ใช่เป็น Full Titanium นะ ตัวเนี้ย
เบาหมดเลย
ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ต้องถือว่าราคาดี
ใช่ครับ
เพราะว่านาฬิกาที่เป็น Full Titanium ส่วนใหญ่จะแพงกว่านี้จะแพงกว่านี้
ใช่ค่าสายที่เป็น Full Titanium เนี่ยจะแบบแพงเลย
ใช่
บวกขึ้นไปอีกแบบเยอะเลย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดแข็งอันหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ
ครับ
นี่แหละครับ วันนี้เราก็มาอิ่มเอมกับนาฬิกา Breitling 2 รุ่น
ใช่
นะครับ
เป็นกลุ่มนักบินทั้ง 2 รุ่น
Navitimer กับ Chronomat
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็น New Model 2024 ของทาง Breitling ทั้งคู่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็เหมือนเดิมเราอยากให้แฟนๆรายการเนี่ยแวะมาที่ Central World
ใช่ อยากมาให้แวะมาดูเนี่ย อยู่ใน Pendulum เลย
ใช่ ทีมงานครับตัว Exhibition นี้หมดเมื่อไหร่นะครับ 31 เดือนพฤษภาคมเท่านั้น
ครับ เวลามีจำกัด
เวลามีจำกัด
ครับ
พิเศษไปกว่านั้นครับนิว ตอนนี้ใครที่มาร่วมงาน Breitling 140 ปีที่ Pendulum Central World ทาง Breitling มีหมวกสุดเท่แจกให้ด้วย แนะนำให้ลงทะเบียนผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ พอไปถึงจะได้สะดวกสะดวกรับหมวกเท่ๆกลับบ้านได้เลย ก็อยากชวนแฟนๆรายการครับเหมือนเดิมมาลองมาทาบข้อแล้วรู้สึกยังไง
ครับ ใช่มาลอง อาเผื่อนาฬิกามันจะยิ้มให้คุณ
ชอบไม่ชอบ แน่นอนที่สุด
ครับ
มันน่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็วันนี้ขอบคุณทาง Pendulum แล้วก็ทาง
ครับ
Breitling มาก ๆ ที่ให้ทีม Crazy Dial นะครับ
อะฮะ
ได้มา visit Exhibition visit Store แล้วก็ได้ชมนาฬิกาเจ๋ง ๆ ทั้ง 2 รุ่น
ครับ
ครับ วันนี้ผมกับนิวก็ขออนุญาตลาเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ